พี่แหงก็
ผมเนี่ยเวียนหัว
สู่สภาวะปกติเลยกูอะ
กินเลดี้ดิ
ผมมาเวียนหัวจัดเลยเด้อมาเร็วเร็วเร็ว
กินเลดี้ดิ
เอ้ยซ้ายหน่อยไหมมานี่มานี่วนกลับมาวนกลับมาวนกลับเรื่องลึก
ซ้าย
ถอยมาเออให้มันยิงไปเอ้ยซ้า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 ย
ล้มว่ะพี่เอ้ย
เพื่อนเราล้มเยอะ
ปลาบ้านนะ
ไกลกันจัดเลยอ่ะ
ไกลนะไกลนะไกลนะ
กลับมากลับมากลับมา
เยอะ
กูยังไม่กูตายเกือบ
โอ้โห
เอ็ม
โอ้โหเหี้ยกูโดนหลังเข้า
ไกลไกลพี่ไกล
ตายตัว
บัวก็ตาย
ตัดให้เอา
ตายตายตายสวย
เราตายสามคน
วนกลับมาชุบวนกลับมาชุบ
ชุบใครไม่รู้น่าจะเกียร์
เล่นรอบนอก
เอ้ยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยจอนจอนยิงกูหน่อยเพื่อนหันหลัง จอนยิงกูหน่อย
ให้บิลลี่ชุบเล่นรอบนอก
ไม่รู้ใครลุกอ่ะสักคนนึงเฮ้ยเฮียยิงมาเชนเตอร์กูหน่อย
ยิงแล้วโอ้ยเฮียไม่โดนให้
ตัดให้พี่
กูตายวะ
เออมัน reload เมื่อกี้เนี่ยที่เห็น
ล้ม
ปีเตอร์ระวัง
ตายเหรอ
ปีเตอร์โดนล็อก4คน
โอเคพี่
ไอเรียนช่วยปีเตอร์ได้ปะ
ตายหนึ่ง
พี่ได้อยู่
ผมช่วยพี่บังอยู่
โอ้ยเหี้ยโดนอีกแล้วแม่เย็ด
ตีขี้กู
ขึ้น
ปีเตอร์
เฮ้ยผมชุบพี่ก๊อตนะผมชุบพี่ก๊อต
แยกมาแยกมาด้านหลังคนหนึ่งดิ
หลังสุดอ่ะ
โอ้โหหลังสุดเจอแม่งหมูกว่าพี่ก๊อต
เออไม่เป็นไร
มาบิลลี่บิลลี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตาย
ตอนนี้เราโดนขี้เยอะไปหน่อย
โดนวันนี้ไรเฮีย
เพื่อนล้ม
ใช่เพื่อนล้มข้างหลังประมาณ3คน
ต้องถอยมารับบอกเพื่อน
ใช่เพื่อนล้ม3คนชน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีเลยครับดีเลยครับดีเลยครับดีเลย
ไม่เป็นไรยังมีชิ้น
ไม่ใช่พี่ชายเหรอ
เออ
กูสักกลับมาได้แล้วเฮียไอ้โทมัสเดินมาแทงกู แทงกูตอนนอนอ่ะ
ตอนเรียกกลับจังหวะเรียกกลับโดนคีกันแล้วไงกลับไม่ได้
ลืมไปกูไม้อันเดียว
เฮ้ยมีใครเอาเพจปะไอ้ว่าใครเอาไอดีป่ะกูซื้อมาเกินปะ
ใช้นี่
เอาไม้กวนหนึ่งเอาไม้กวนหนึ่ง489
ปากฉลามเราเยอะอ่ะเราเล่นวงนอกวงในไม่ต้องเยอะเลย
เมื่อกี้ผมจะแทงตัวชุบใช่ไหมพี่ปืนเขายิงผมทีนึงแล้วเอาไม้มาล็อกผม2ตัว
ก็วิ่งออกไปเลยไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา
จังหวะที่เราล็อกได้แล้วไงเราตายหมดแล้วไงเพื่อน
พร้อม
พี่โบ๊ทลองเล่นไฟนอกเลยดิพี่เล่นไฟในจัดมันตายไว ไฟในให้พวกสนับกับมาเชคนอื่นเล่น
ไป
ขวามา
ปืนเขาอยู่ตรงกลางนะ ล้ม
เออยิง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 
เข้าแล้ว
ไม่ต้องเข้าเยอะไม่ต้องเข้าเยอะไม่ต้องเข้าเยอะเล่นวงนอกไม่ต้องเข้าเยอะพอ
โอ้ย
ไม่ต้องดันเข้าไปนะ
โหกูตายวะกูโดนมาเทลุมตายตรงกลางเลยอ่ะ
ตายหนึ่ง
ตายตัวอุ้ย
ต้องปืน
ไม่เป็นไรพี่ได้ไม่ก่อน
ปืนอยู่ขวาสองตัวเลย
เจ้าหลังเข้า
ตายหนึ่ง
ชุบมา
ล้มเยี่ยมนี่
โอ้โหโทษว่ะพี่หลงโทษเลยนะ
เอาเรื่องผมชุบปีเตอร์ก่อนพี่
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยกูตายเลย
ปืนล้มหมด
เอ้ยวงในวงใน
ปืนขอบุญเรืองเม็ดหนึ่งครับพี่จอน
วงใน
ไม่ต้อง
พี่เดนกลับไปเล่นด้านหลังพี่เดนกลับไปเล่นด้านหลังกลับไปเล่นด้านหลังให้หมดเลย
ตอนหลังยังไม่มาก
ลับไปเล่นโซนปืนให้หมด แอบชุบแล้วกลับไปเล่นโซนปืนให้หมด
ปืนอยู่หลัง
เฮ้ยผมชุบพี่เปรมนะผมชุบพี่เปรมนะ
ยิงเลี้ยงไปตรงกลางอ่ะยิง
เรื่องหน่อย
ตัวนี้ได้ศพไหม
ไม่ตายพี่
โอ้โห
เขาได้หรือพรวะ
มึงยิงปืนแล้วแล้ววิ่งเข้ามาเล่นตรงกลางปล่อยตัวนั้นเลยปล่อยตัวนั้นเลยมาเล่นตรงกลาง
พี่
ถีบ
ชุลพัน
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบหน่อย
จอนหนีก่อนเพื่อน
จอนเอหลอก cover กูนะหลอก cover กูนะ
ชุบพี่บังหน่อย
ตายหมดตาย
ผมชุบพี่บังเอง
ลุกพร
ตายอีกตายอีกตายอีก
ล้มอีก
ล้มเอากับพี่พอเอากับพี่ตัวเนี้ย
กูเอาเองถึงกูเอาเองที่หน้ากาหมูอะ
เปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนตัวเล่น
ตายพี่
เออเปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนตัวเล่น
ชุบก่อนชุบก่อนไล่ชุบก่อน
โอ้ยอย่ามาไม้พล
แล้วพี่
ชุบเกียร์
เกือบ
พี่
ผมชุบ
เมื่อกี้ผมเสียวแทนเลย
ไปไหนวะ
เอาดิ
ทีเดียวพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงบูทพลาด
เอาพี่เตอร์ต่อ
พี่สวยครับ
ตายสอง
ตายหมดเลย
แล้ว
ยัง
ยัง
เฮ้ยตัวนึง
ขึ้นนะ
เกิดแล้ว
โดนคีนะ
แต่ผมกดตายใหม่
คัด
ทีนึง
พี่ชุบปีเตอร์
เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว
แน่เหรอ BC
ผมยิงมันทำไมไปโดนพี่โคตรงงเลยล็อกมันโดนเล็งที่มันเลยอ่ะเป็นตัว
เมื่อกี้
จังหวะโดนยิงแล้วโดนไม้
เมื่อกี้แม่งเจอ SLR กูไอ้พลเข้าไป SLR
เพราะฉะนั้นพี่แต่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วตอนที่ผมกดคลิกไปแล้วมันหันกลับมาผมภาวนาเลยนะโมสามจบเลยครับพี่
เออไอ้ไม้อ่ะ
เออไม่กดหันหลังก็ไม่ทันละ
มาช่วยบูทดาเมจที่สองทีไปเลย
แต่ชุดเดียวผมว่ากระโดดพี่โดดบุ๊บ
พยายามกระโดดแล้วแต่แบบ
ไม่ทันหรอกระโดดมันพี่จังหวะ
โดดผิดจังหวะ
เออถ้าโดดผิดจังหวะตัวก็เตะกันแล้วเดินต่อเฮ้ยชินครับ
พอแล้วบอกพอแล้วบอก
มาเชเต้ตอนนี้แม่งเหมือนสนับเลย
เดี๋ยวไปนึงนะขอสไลด์ดาวนึง
คุยก่อนได้ต้องรีบจะคุยกันก่อนเปล่า
นั่นน่ะหมี
พี่เคี้ยวข้าวเสร็จแล้วพี่ชายอร่อยนะอร่อยนะเรา
กูก็หิวเหมือนกันตอนนี้
อร่อยนะ
เรียกเติมพลังเว้ย
เอาไม่เอา
ตายเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
มาเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย
เริ่มแล้วเพื่อนเอาไฟตรงนะ
เฮ้ย
เอาไปตรงก็อ้อมดิเข้าตรงน้อยๆแล้วอ้อมดิ
เพื่อนล้มสองว่ะเกียร์สามเพื่อนล้มสาม
มันล้มเยอะเหมือนกัน
ล้มเยอะ
เอา
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เล่นตัวหน้าเล่นตัวหน้าอย่าทะลุเยอะ
แค่เปิดไม่ดันแค่เปิดไม่ดัน รอบมันกลับมา
ไม่ต้องห่วงผม
อุ้ยเฮียกูจะได้ตีอยู่แล้วเมื่อกี้เฮียเอ้ยเฮียพรต่อยกู
ล้มหมด
ให้พรตายนะเว้ย
ได้หนึ่ง
ผมโดน
ผมขัดให้
ไปพี่
ชูไปเกียร์ชูไปเกียร์ชูไปเกียร์
มาเล่นซ้ายมาเล่นโซนซ้ายหน่อยเล่นโซนซ้ายยังไม่ตายโซนขวาเฮ้ยโซนขวาย้ายมาเล่นโซนซ้าย
ไอเกียร์กูชุบมึง
โอ้บัง
ไม่ใช่
โอ้โหโดนทีไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เป็นพูดแล้ว มาเล่นโซนซ้ายมาเล่นโซนซ้ายหน่อยมาเล่นโซนซ้ายหน่อย
ชุบพรต่อชุบพรต่อ
โอเค
พรต่อ
ไปกี้เด็ไปกี้เกียร์หลัง
เอ้ยตรงไหนจานนี้ก็เดินตรงกลางเพื่อน
ไอ้บุญเรื่องถอยไป
เราสวยเพื่อน
ไอ้หล่อชุบสดพี่ได้นั่นเนี่ยชุบสดได้นะแต่พี่
ปลาฉลามหัวแดงนะ
อ่ะชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เกิดเนาะ
โอ้โหเฮีย
ปืนตายปืนตาย
ไอ้ฉลามมันไปเอาปีเตอร์ว่ะ
ทำไมกูโดนหมดเลยวะ
กูชุบไปเก่ง
วันเนี้ย
ชุบแล้วชุบไปเกียร์แล้วชุบไป
เฮ้ยกูล็อก
หลอกกันหลอกกัน
โอ้โหไม่ทะลุ
ช่วยเปรมช่วยเปรมช่วยเปรมคนนึง
ไอ้ช่วยกูหน่อยเรื่องหลัง
ผมโดนผมโดนผมโดน
ไม่ปล่อยผมเลยผมล็อกปาก
ผมมาก
ล็อกปาก
ชุบไปจอนอยู่ชุบไปจอนอยู่
เกียร์เกิด
คิดว่ามันไม่โดน
ไล่ชุบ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 
ชุบไปจอนอยู่ชุบไปจอนอยู่
จะขึ้นแล้วบอกนะ
ชุบปีเตอร์
ไอ้เหี้ยเป่าตรงเป๊ะเลย
จอน
ไปเลี้ยงชื่อไหนตรงนี้
ลุกต่อ
ขัดให้อยู่ขัดให้อยู่
ปืนมันไม่หมด
ขัดให้อยู่
ปีเตอร์
เฮ้ยปากฉลามตาย
กูชุบไอ้บิน
ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่
เดี๋ยวกูชุบพี่หลงเองเกียร์มึงเล่นนะ
ปีเตอร์เกิดปีเตอร์เกิด
คนนึงคนนึงคนนึง
โอ้ตาย
พี่จอนผมเกิดแล้วนะพี่
โอเคงั้นพี่แคน
โอ้ย
ชุบพี่เปรม
หัว
ชุบไม่โดนหัวเพื่อน
หมด
ไอ้จอนชุบกูแล้วไอ้จอนชุบกูแล้ว
ช่วยพรหน่อยด้านซ้ายอ่ะด้านซ้าย
โอ้โหผมโดนขี้ว่ะ
พรต่อย
ไอ้เรื่องมันไม่เคยชุบไอ้อ้วนยังไม่มีใช่ปะ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เดี๋ยวกูชุบไปนี่ต่อยเรื่อง
โอเคได้เพื่อน
รีบช่วย
ไปพี่
พี่เดนผมชุบไอ้พี่ชุบพี่โบทพี่โบทละ
ตายได้
ปอ
ได้ตัว
ขึ้น
พี่ดิ
เฮ้ยเฮียกูไม่น่าถีบแม่งเลยสัตว์
เดี๋ยวชุบต่อให้
พี่โดพี่โด
พี่โบทขึ้นพี่โบทขึ้นพี่โบทขึ้นนะ
มาดิ
กูชุบพี่เก่ง
ขัดก่อน
พี่โดน
ไปไปไปเล่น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 ไอเปรมยาวๆเลย
ขัดให้ตายตายพี่
ตายบ้านพอน่ะ
ผมได้ชุบผมได้
นี่หลัง
แต่พอล็อกไว้
ผมชุบพี่ผมชุบ
มันไปหาพี่ว่ะ
ชุบกู
ผมชุบพี่ไว้นี่
ไม่ขึ้นเหรอจอน
เออหน้าไปไอ้อ้วน
ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบ
ตายกูตายกูตาย
ยาวๆไปยาวๆไปเล่นยาวๆไปพรตัวนั้นยาวๆไปตามไปเลย
ชุบไปนี่แล้ว
ถีบได้
ขึ้นขึ้นขึ้นเกียร์ขึ้น
ให้พี่เป็นให้พี่เทนเล่นไปตัวนั้น
ชุบไปนี่แล้วชุบไปนี่แล้วชุบแล้ว
ได้ไหมพี่
โอ้โหล็อกแม่งล็อกกินเลย
พี่ช่วยด้วยไอ้หมด
ไปไหมพี่
กูว่าแล้ว
ทุบแล้วทุบแล้ว
พี่กูมาไหม
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยมาอย่างงี้
ตายพี่
ไม่เป็นไร
หมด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 
บอลผมมาก
เมื่อกี้ผมพลาดผมแบบแทงท้องบางใช่ไหมครับ
เชี่ยเอ็หมดเลยวะ
ไอ้พาพีเตอร์ไปม้วนตัวมาเอาพี่เหลือ
ตัวหมด
ไม่รู้ว่าวันนี้
แต่เราคือ
พี่แหงนะพี่ชาย
ไม่เมา
ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้เรียกกลับมา
ประสาทสัมผัสกูช้าไปหมดเลยเฮีย
ได้พี่ได้พี่โทษที
ไอ้บอล
โคตรเฟี้ยวเลย
มึงไปรับมัน
ที่ตี
ไม่ได้
ต่อยให้อะ
พี่ตาย
ได้ครับโทษที
มึงมาต่อยมาท้ายพอดี
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ขี้แน่ไอ้เหี้ยพรต่อยกูเรียบร้อยจบกูโดนแม่งขี้แทน
แล้วสวยแล้วไม่เป็นไรครับเอาใหม่ ลดความผิดพลาดลดความผิดพลาด
มีอะไรคุยอีกปะ
เราไม่มีแล้วพี่
ซื้อของกันหมดยังอ่ะ
ใช่ซื้อหมดแล้วรีโหลดกระสุนด้วย
เรียบร้อย
ขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อยมาแล้ว
เล่นได้ประสาทสัมผัสมันช้าอยู่ชวนตอนเนี้ย
มา
ล้มหนึ่งนะปืน
เออซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาขวาปล่อยซ้ายมา ซ้ายมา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 
ผมโดนเข้าแล้ว
เฮ้ยพี่เปรม
เล่นแค่ต้องเปรมเล่นแค่ต้องเปรมได้
เปรมไกลมากเลย
โอ้กูตาย
รับเรื่องไกลมาก
ช่วยหน่อยเอ้ยมารับเลยดิมารับเลยดิตรงกลางอ่ะเพื่อน
โดนไม้ล็อก
เดี๋ยวหลัง
ที่ล็อกไอ้ตัวที่ไม้ล็อกมึงนะไอ้เตอร์
มีครับพี่
แต่ผมต้องช่วยพี่
วิธี
ปล่อยฉลามแล้วมันแทงกันเอง
แทงกันเองหนึ่ง
ตายนะตรงหน้าผมชุบ
ไปตาย
สวยไม่เกี่ยวพี่
ปืนล้ม
ตายนะพี่ตายนะพี่ตายนะ
สวย
ช่วยพรช่วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน3 ทีติดเลยนะเว้ย
ผมขัดให้พี่
เอาไปก่อนเอา
จอนไล่ยิงไปนี่เพื่อนกูชุบแล้ว
ขัดให้
ปืนล้ม
ตายหนึ่ง
หลัง
ตายกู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 ตายจอนจอน
ตัวไม้ตี
เอาไปชุบเองไปชุบเอง
ล้มล้มล้ม
พี่เกี่ยวไม้ตาม
เฮ้ยมึงต่อยกูแล้ว
เอาบินเอา
ปากหลามล้มเฮ้ยพี่หลง
โอ้ยแม่งต่อยแต่กู
ตัวไกลล้ม
สวยเพื่อน
อีกทีบินเข้าหน่อย
วิลลี่
ตรงบนเรื่องชุบ
โดนยิง
ต้องหลบ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
มานี่อย่าใจอย่าไปก่อน
ผมล้ม
มีใครตายไหมมีใครตายไหม
ผมตายผมตาย
ไม่มีนะผมไม่ตาย
อยู่พี่โทนี่กูไม่ตาย
ฟังข้างหลังชุบเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
ไม่เป็นไรสวยสวยแล้วไป
แคนเซิลแล้วแคนเซิลแล้วเพื่อนแคนเซิลแล้ว
ขัดให้พี่
กูชุบไม่รู้ว่ะ
ขัดให้พี่
เฮ้ยมันชุบ
สวยเกียร์
แม่เจออย่างนี้เลย
เอาอีกสวย
กูไม่รู้ชุบใครเพื่อน
เอาไปตายไปตาย
น่าจะชุบผมปะ
ไม่รู้โดน
ชุบพี่บินแล้วพี่ชุบผมใช่ไหมพี่ก๊อต
เออชุบมึงอยู่
ไม่เกียร์ชุบกู
หมดแล้วปะ หมดแล้วปะ
เอาหมดแล้วเพื่อน
ที่กูไม่รู้โดนใครเมื่อกี้มันนอนทับกันอ่ะ
แล้วขัดสวยว่ะ แล้วกูสู้คนด้วยเด็กเมื่อกี้
ผมเห็นอยู่
ในชีวิตเป็นคนชอบชู้ชีวิตชอบชีวิตกี่ได้เป็นโอกาส
คำคมเยอะเลยเยอะ
ผมเพิ่งดูผีน้ำนองมาดิ
มันนอนเยอะดิ
ใช่ป่ะพี่อยาก
ไอ้เหี้ยนี่ฉลาดเชียร์นะฉลาดเชียร์นะ ตอนนี้พี่เดนพูดเฮียก็พี่เดนพูดเฮียก็ถูกละ
เร็วๆนี่เลย
ซื้อของกันด้วยซื้อของกันด้วย
พร้อม
วันนี้พี่ไม่เห็นพี่เล่นคอมโบเลยพี่เล่นไก่จ่าอยู่นะ
เรียกกูพิมพ์เอ้ยเดี๋ยวค่อยพิมพ์ มา
พวกตรงนั้นนะ
ใช่เขาชนเนาะ
ขวาขวาขวาไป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  ขวาไปขวาไป เฮ้ย
เพื่อนล้มเพื่อนล้มเปม
พอแค่นั้นพอแค่นั้นแค่นี้แค่นี้แค่นี้ แค่นี้แค่นี้
แค่นี้แค่ไหน
ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา
อย่าลึกอย่าลึกอย่าลึกนะอย่าลึกนะ
ตรงเปรมเล่นแค่ตรงเปรมอย่าเล่นเยอะ
ตามพี่พี่
นั่นแหละกลับมาหน่อยเปรมกลับมาหน่อยลึกไปเพื่อน ยี่มันสาวเละเลยสัส
โอ้โหโดนยิง
หัวมีอยู่ขวาเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้าโดนยิงนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
พี่หลงตายใช่ไหมเดี๋ยวผมชุบพี่
บอกพี่ตายผมคนช่วยไม่ได้
ผมกลับไม่ได้พี่
ได้หนึ่ง
กลับไม่ได้
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยวิลลี่หลังเข้าเยอะ
กลับไม่ได้
ชุบหน่อยเพื่อนตอนได้ชุบหน่อย
โอ้โหกูโดนขี้
ล้มหนึ่งปืนเด็กตัวนึงกูเซอยู่กูเซอยู่
กลับไม่ได้ผมตาย
ลงมาเช
ปากตายเฮ้ยปากตายปากตายชุบได้ปากตาย
เยี่ยมมาด้านหน้าเยี่ยมมาด้านหน้า
พี่โจนี่
กูช่วยมึง
กูไปเปรม
อุ้ยมึงได้ยิงให้กูก่อนเลยเมื่อกี้
ระวังระวังระวัง
กูตายนะกูตายนะกูตายนะ
ไอ้ช่วยบังหน่อยเลี้ยงหลังเลี้ยงหลังช่วยบังหน่อยเลี้ยง
มึงยิงมาเชนหน่อยดิ
เลี้ยงขับไป
ล้ม
ตายตัวนึง
ตัดให้
ผมโดนสับ
กู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูเอาอยู่กูเอาอยู่กูเอาอยู่
ตายเปรมเปรมเปรม
ไอ้ทำพี่เลิฟกูไอ้สัตว์ตีพี่กูอยู่นั่นแหละ
ชุบเพื่อน
เพื่อนไปชุบเพื่อนไป
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบแล้วตรงกลางชุบแล้วตรงนี้
เหลือตรงกูสองคนมีปีเตอร์กู
ชุบปีเตอร์แล้ว
เอาสวย
เฮ้ย
ไปเฮ้ยซ้ายซ้ายไปตรงนั้นน่ะ
เลี้ยงขับตรงนี้ให้หน่อย
เข้าวงในเพื่อน
ตรงนั้นจะไปตายคู่เลย ตาย
ไอ้พี่ตายแล้วก็ไก่หลง
ให้มันชุบตั้งหน่อยดิ
กูเลยเกียร์กูเลยเกียร์
แยกไปชุบแยกไปชุบไอเรื่องไอเรื่องแยกไปชุบคนเดียวไม่ต้องไปแล้วนะ
ผมไปเองผมไปเองไม่ต้องห่วง
หรอหรอยิงผมเลย
อันนึงกูโดนไล่โบซ้ายอยู่ข้างหลังมาชุบ
เฮ้ยไอ้หรอไอ้หรอ
อย่าลุก
คอมโบหรอ เออคุณหน่อย
แคนเซิลแคนเซิลพร
กระสุนหมดดีกว่าเฮียเอ้ย
เฮียตีเองไอ้สัตว์
เอาดิเจ้าคุณหน่อย
มาเฮีย
เฮ้ยเพลงกูหมดว่ะ
พี่เดินไปผมเลยอันนี้หนึ่งหนึ่งมาดิ
ไปเข้าไปอีก
อันนี้นี่แทงกระบาล
ชุบไปเรื่อง
ปากตายอีก
สวยชุบได้ชุบได้
โอ้โห
มันเป็นเฮีย
บูทบูทบูทยังไม่โดนบูท
ไม่ได้
ตายอีก
ไอ้โดนเลยไงอ่ะโดนเลยอ่ะ
มันกี้เพื่อน
โดนไม้ตีโดนไม้ตีเพื่อนไอ้ชุบหน่อยนะไอ้บางตาทางซ้าย
ชุบไปเกียร์ขึ้นมา
ไม่เล่นฝั่งนู้นให้หมดฝั่งนี้เล่นแค่นี้
เฮ้ยกูชุบพี่หลงกูชุบพี่หลง
ชุบตะคนนึงอ่ะ
เออชุบไปทางฝั่งนู้นชุบไปโอ้โหยี่ไปลื่น
ไปหมดเลย
กูไม่มีเพลงแล้ว
จอนแยกไปซ้ายเอ็มแยกไปขวา
แป๊บนึงไม่ได้เพื่อนปากฉลามมา กูขาดให้
ไม่ติดไอ้เกียร์ว่ะเวง
เวงกูชุบแล้วจอน
อ๋อไม่ทันโดนขี้
ผมขาดปากฉลามให้อยู่เออเฮ้ยมันไปอีกแล้วพี่
โดนรัว
โค้ชต้องปั๊ม
ปั๊มแล้วไอ้เหี้ย
แต่มันไม่ลงแต่มันไม่ลงให้เลยพี่
รีเลยรีปะ
ไม่
มึงคนเดียวนะโอเค
ใจสู้ใจสู้อยู่
เฮียกูจะ
ปั๊มเป็นยากกูบอกให้
นี่อ่ะนี่อ่ะ
เรียบ
ลุมแล้วมันลุมสับ
หนึ่งไปเล่นเป็นตัวเองคนเดียว
เกิดแล้ว
ขอปั๊มหน่อยพี่
แล้วใครไปเกิดอ่ะเฮ้ย
มันเกิดกันหมดแล้วไป
มันเกิดกันหมดแล้วเพื่อนเราอ่ะ
เล่น
แต่จริงๆน่าให้ลองเล่นนะเว้ยแบบคนเดียวเหลือสองคนเนี้ย
บ้างกูอยากให้ฝึกใช้กันบ้างไอ้เหี้ยฝึกใช้มันจะได้เอาตัวรอดกันบ้าง
อะไรนะ
หมดแล้วหมดจานพอดีนี่หว่าเมื่อกี้
รีบเกิดกัน
เคลียร์จานเหรอ
หิวแล้วเริ่มโมโหหิว
หมดจานพอดีเลย
เริ่มโมโหหิว
เริ่มหมดแล้วเริ่มหมดจานแล้ว
อุ้ย
ใช่ใช่เขาตีศพใช่
เมื่อกี้ก็โดนกูเห็นเลยบูท
ก็กูมีวิธีให้เขาตีไม่ได้เลย
เฮียบูทสามที
เดี๋ยวกูบอก
มึงทำช่ำด้วยนะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะช่ำอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
หรอ
ได้อยู่
ตายซ้ายเป็นเดียว
ไอจังหวะเปิดเมื่อกี้พี่หลอยิงเพื่อนคนหนึ่งปะใช่ปะ
ไม่ได้ยิงนะไม่รู้อ่ะ
ใช่อ่ะผมเห็นเพื่อนแบบหน้าคว่ำไปเลย
มาเริ่ม
หล่อวีซี
เฮ้ยบางทีกูเล็งตัว
คือกูอยากลองเล่นเหมือนที่กูบอกเมื่อวานไงเหลือน้อยก็ลองเล่นดูเผื่อได้ มันจะได้ช่วยได้
ก็คุยกันเลย
แล้วมันกดเกิดกันหมดเลยอ่ะ
ก็ไม่ต้องไอ้นี่ก็ปกติมันไอ้นี่ไงก็มันก็เป็นชินไง
เฮ้ยพี่ซ้ายเพื่อนโดนผมพี่
ไม่เป็นไรปล่อยสายเอาเข้าไปดิเอาแค่นั้นพอ
มาวิ่งมาหาผม
ล้มอีกรอบนึง
พี่หลงตายปะ
ตายโดนยิง
ที่ผมโดนไม้อีกแล้ว
ล้ม
หรอเฮียหน่อยดิเฮียหน่อยด่าดิ
ไม่คนตายซ้
ล้มเพื่อน
ปืนอยู่ซ้ายอ่ะ
ไล่ปัดฉลามอยู่ไล่ปัดฉลามอยู่
โอ้ยโดนเพื่อนหมดเลยเฮีย
โดนกูเหรอ
กูโดนเพื่อนหมดเลยเฮียสามที
ไม่มาช่วยเฮียเกียร์ก่อน
อาจารย์หลังเข้า
เห็นละสองตัว
โดนอะไรบ้างวะเนี่ยตอนนี้
กูช่วยเกียร์นะกูช่วยเกียร์นะจอนรอโฟกัสกูหน่อยจอนกูชุบเกียร์แล้วยิงหน่อย
โดนสนับสาว
ปลาฉลามมาตายแล้วปลาฉลาม
กูยิงเกียร์กูยิง
เพื่อน
ใครชุบอะไรใครไปบ้างวะเนี่ย
กูชุบเกียร์กูชุบเกียร์กูชุบเกียร์เดี๋ยวกูชุบโทนี่ต่อเกียร์เล่น
พี่หรอ
ตัวนี้แล้ว
โอเคชุบแล้วใช่ปะ
โอ้โห ลอยขึ้นเลย ปังตายเหรอ
เออตาย
เรื่อง
ถูกปัง
ไปฉลามข้างหลัง
เอ้ยหลอยยิงอะไรครับ
ตายปากตายสวยปากตาย
ไม่มี
เรื่องในพี่
ตัวเข้ามึงไม่มีตัวเข้ามึง
จะแม่เกือบตาย
ดูให้อยู่
ชุบปัง
ไปชุบเลยไปชุบเลย
ไป
โอเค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 
ไม่กู
แม่งบูทไอ้เหี้ย
หลังเข้าบัง
เอ้ยปืนอยู่ขวายิงปืนให้หน่อยดิ
ชุบหลงให้
ชุบเรื่อง
ไม่
ชุบหลง
กูชุบเรื่อง โอ้โห
โอ้ยเย็ดแม่เอ้ย
สวยชุบก่อนได้จ้ะ
สวยบัง
สวยบัง
ตายหมดเลย
ปืนลุมปืนได้ด้วย
โซนขวาแยกมาโซนขวาคนนึงแยกมาโซนขวาคนนึง
โดนลุมไม่พักเลย
แยกมาโซนขวาคนนึง
เฮ้ยสี่ ศพขวาไม่มีใคร
ผมตายนะ
อยู่เลย
แยกมาโซนขวาคนนึง
เอาชุบฟรีไกลๆเลย
ปังช่วยหลงได้เออ
ปากเขาตายนะ
ไม่ตายวะ
พี่ชุบเบนพี่ชุบเบนไปเลยไปเลย
พี่เออดูคลิปเดี๋ยวกูแคนเซิลนะ
ต้นขวาชุบต้นขวาเพิ่ม
จอนเดี๋ยวกูแคนเซิลนะจอน
เออ
โซนซ้ายเล่นดิโซนซ้ายเล่นดิโซนซ้ายเล่นหน่อย
สวยพี่หลง
โซนซ้ายปืนมาเล่นหน่อย
ไม่ได้ชุบกู
ไม่ขึ้นวะไม่ขึ้นวะ
ไม่ชุบกู
ตายหรอแคนเซิลหรอ
ไอ้หลอกแคนเซิลเมื่อกี้มันรีบไป
โอ้ยแม่โทษว่ะ มันทีมาตีมึงพอดีเลยเพื่อน
เล่นไปเล่นไป ทะลุมา ทะลุมาฝั่งนี้หน่อยตายหมดแล้ว
ตายเยอะเหมือนกัน
มันชุบไงแต่ว่าเราไม่มีตอนเนี้ย
เกิดแล้ว
โอ้ยแม่ปกปกปัก
ตูมันบัง
ฝึกน้องมันเล่นไป หมดนะเกิด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตีพลทีปุ๊บกูใจเสียเลยเมื่อกี้เขี้ย
ไอ้หลอเมื่อกี้แคนเซิลเหรอ
เมื่อกี้กดสไลด์ดิแล้วเรารู้ว่ามีมันขึ้นพอดีไง หลอดมันขึ้นพอดีเว้ย
ไม่หรอกกูจะบอกว่าตอนที่มึงวิ่งหนีอ่ะ ที่กูบอกให้มึงยิงอ่ะมึงกูเห็นมึงถือปืนอย่างเดียวเลยแบบมึงแบบมึงไม่ยิงเลยอ่ะ
ไม่เว้ยกูดูตัวเว้ยว่ามันต้องยิงตัวไหนไงเฮียมันไม่ใช่ว่ายิงแบบเจอใครก็ยิงไงกูแบบว่ากูเอาทำไมคุ้มที่สุดกับกระสุนนะเข้าใจไหม แล้วกูยิงแบบว่าตัวที่เพื่อนโดนตีหรือว่าตัวที่เสียเปรียบอยู่แต่ตอนนั้นมันยังไม่มีไงแล้วมึงก็เรียกกูกูก็เลยหามึงเลย
เริ่มเปิดเป้าวะ
เมื่อกี้ผมโดนแบบสลับอาวุธเรื่อยๆพอผมได้แทงปืนยิงพอผมนอนอาวุธมาสับ
โดนเพื่อนแทงอ่ะไอ้เหี้ยบูทมาแทงอ่ะบูทมาตีหมดเลยอ่ะ คือเราบูทยังไม่แม่นเว้ยแล้วโดนเพื่อนหมดเลย
ไม่เป็นไรเรื่องบูทให้มันซ้อมไปให้มันซ้อมใช้ไป
กูโดนชุดเดียว3 คนอ่ะเพื่อนหมดเลยพูดไปเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่โดนนั่นไม่ใช่หรอพี่เฟิร์น พี่โดนตัวไม้มาตีไม่ใช่ที่พี่โดนมาตี
โดนไม้ตีไม่ใช่
ที่พี่โดนมาตีดูดมาตีผมอะแล้วพี่ก็โดน
ไม่นะกูเพิ่งฟื้นมานั้นช็อต3แล้วฟื้น2 รอบอ่ะ บิลลี่เนี่ยช็อตที่บิลลี่ชุบกูถามบิลลี่เนี่ย
แต่เมื่อกี้ที่นั่นตายแล้วบอกให้ไอ้ที่นั่นอะต้องตายอะ
บูทมามึงนะ
ฝึกไม่ได้พี่ถ้าไม่ฝึกเก่ง
ไป
ถูกครับ
เปรมโดนจนเลิกบ่นไปแล้วอ่ะ
ฝึกไปเถอะผมชินแล้ว
กูรำคาญไม่ใช่ว่า
แต่ไม่เชื่อผมเลยปล่อยไปเลย
โอ้ยกูล้ม
เอาไง
ต่อยไป
โอ้ย
ตีไปขวาขวาขวา
เฮ้ยกูเอาต่อได้แล้วปะเฮ้ยมันเข้าอ่ะ
นั่นแหละพี่หลง
ปังอ้อมไปเลยเพื่อนปังกูเลย ทางซ้าย
โดนล้วงผมโดนล้วง
เจอพี่ตามอยู่
โอ้ยกูโดนยิง
โอ๊ยโดนยิง
โอ้โห
มีใครตายปะไอพรตายเหรอ
แล้วกูชิบหายแล้ว
พรตายเหรอ พรตายเหรอ โอเค เฮ้ยยิงกูให้หน่อยยิงกูให้หน่อย
กูล้มกูล้ม
จอนยิงกูให้หน่อยครับเพื่อน
ปังเข้าตรงกลางปังเข้าไปตรงกลาง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
กูยิงแล้ว
ขึ้นพร พีเตอร์ตายใช่ปะ
ปีเตอร์แล้ว
โอเคใช่ปะใช่ปะโอเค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 
โอ้กูตายไม่ได้ต้องชูปีเตอร์ใหม่
โอ้โหไม่นั่งไว้สัตว์
ให้กูกับพี่หลงตายกันนะ
โอ้ยหน้ากูแดงไม่หยุดเลยเนี่ย
โอ้โหเย็ดแม่เอ้ยล้ม
กูชุบปี
โอเคฝั่งโดนไม้เข้า
เฮ้ยเพื่อนมาโดนคิมกันปีเราลุก
โอเคพี่
ชูเพื่อนนะตอนหน้าพี่มาชูเพื่อน
ฉลามมาวะ
มันบู
ใช่ป่าวะ
กูเลยวะ
โอ้มาเจ
เฮียแรก
กูแข็งกูแข็งสู้
มันยังไม่เซียนยังไม่เซียน
มาชุบฝั่งนี้เออชุบฝั่งนี้ให้หมด
โอเคลุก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 
โอ้ยแม่พีเตอร์ผิดพลาดพี่เห็นแล้วล่ะ
อันนี้พลาดจริง
มึงต้องแบบนี้แล้วล่ะ
โดนชัวร์
ก็โดนชัวร์แล้วเห็นไหมสภาพแบบนี้กูเห็นเลยมึงตาย
จะสั่นอ่ะ
ไอเรื่อง
กะจะช้อนมันตอนปั๊มแม่งลุกมาพอดี
ขึ้น
ชุบกูสองรอบด้วยพี่บังไงผมก็รักพี่เว้ย กูไม่หยุด กูหลบ
ฟังเพื่อน
เรื่องอย่าแลกวันหลังอ่ะ มันสั้นแล้ววนมาชุบใหม่ มันยื้อให้เพื่อนวิ่งชุบได้เข้าใจไหมเรื่อง
ขึ้นบัง ไม่รู้ใครอ่ะทุกคนนึง
ไม่ขึ้น
อย่าแลกอย่าแลกอย่าแลก อย่าแลกเรื่องวันหลังอะเรายื้อแล้วถึงเราแคนเซิลไปแล้ววิ่งยื้อให้เพื่อนด้านหลังชุบได้ไง
โอเค
มันชัวร์อยู่แล้วตรงนั้นอะ
เมื่อกี้มันเหลือนิด
ปลาสวายลุมกินขนมปัง
ไหวผมไหวไหว
แต่ขนมปังไม่ตายดิ
ไอ้แค่ต่อ
เพนหมดละ
นี่ทีเดียวสาม
ประสาน
กดจีดิแล้วขึ้นมาต่อยแม่งต่อ
แล้ววิ่งอยากรู้แค่ว่าต้นไฟเราวิ่งออกแบบระยะกระสุนไม่ได้เหรอวะ
ไม่ใช่คือกูจะบอกว่า เราอะวิ่งเข้าแล้วมันอะแค่เข้าแล้วล่อเว้ยแล้วมันก็กลับแล้วมันก็สุกค่อยสวน คือเราอะไม่ต้องวิ่งเข้าสุดอะเข้าใจป่ะวิ่งเข้าก็ล่อเหมือนกันก็ได้เว้ย ก็ล่อไปล่อมา
ตอนนี้สนับมีสนับสามไอ้ ล็อกไอ้เหี้ยไอ้คาบุกิแดงคนนึงเลย
เดี๋ยวผมเอง
ใครช่วยพี่เชนเหรอไอ้เบมช่วยพี่เชนนะ
ไม่ต้องพี่เอาอยู่ไม่ได้มันดูได้
โอเค
ดูได้เว้ยตรงไอ้เทนอ่ะเมื่อกี้เนี่ยกูช่วยมันอยู่
ใช่พี่
ผมโดนชุดเดียวไปแต่
ล็อกแล้วเปลี่ยนลองล็อกดูเพราะมันมีแบบลองเล่นแบบที่เราเจอตอนที่ลองดู
แต่บางทีสนับมันก็มานะ
ไม่ก็ถ้ามึงล็อกไม่ได้มันก็พูด
โอเคได้
ล็อกแทนรอมต้องสลับไปเรื่อย
คือ โดนมันไม่ไหวก็เรียกเพื่อนแค่นั้นเองไอ้เหี้ยมัน
ต้องเรียกต้องพูด
สื่อสารกันดิ
เอาให้ปากฉลามเล่นยากที่สุดดิอยากลองของคอน
แล้วผมลองเข้าช้ากว่าเดิมได้ไหม
เรื่องกลางวงอ่ะ
เข้า
กลางวงถ้ามึงอยู่กลางวงมึงอย่าพยายามสไลด์มึงจะโดนขี้ง่ายมากเว้ยมึงพยายามกระโดดเล่นเอา
ได้
กูเห็นมึงสไลด์โดนขี้ประจำอ่ะ
เอายัง
ไป ลอง
ยอมกระโดดกระแทกดีกว่าโดนขี้เสมอเว้ย
ใช่ มึงสไลด์ถ้าสไลด์เอาไว้สไลด์ออกวงนอก
ไอ้บอส
ถ้าอยู่วงในพยายามจะสไลด์เยอะ ดูทางดีๆ
เฮ้ยเดิน
ไอ้เรื่อง
ไอ้ใคร
เฮ้ยใจเย็นพี่เรียนเพื่อนโดน
เอาเดี๋ยวกูล่อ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  วนกลับวนกลับ
เพื่อนโดนแล้วตรงกลาง
เพื่อนโดนนั่นแหละเล่นได้เล่นได้แค่นี้แค่นี้เล่นแค่นี้ แหละไอ้เรื่องวิ่งออก
ได้
ตายแล้วตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งเพื่อน เฮ้ยกูโดนได้ไหม สวย
กูโดนยิง
ปังมาช่วยแล้ว
ขึ้นโดนยิงเลย
พี่หลง
เข้าล้ม
โดนชุดเดียวตายเหมือนเดิม
พี่เจ้าตายเหรอ
ตายพี่
ปีเตอร์
คาบุกิไปหาเพื่อน
ปืนยิงกูหน่อยได้ไหม
แล้วนั่นกูเห็นแล้ว
อยู่
เอ้ยลืมปั๊มยา
มีตัวตัดหน้ายิงให้แล้วยิงให้แล้ว
สวย
เอ็ม
ปีเตอร์
ปืนล้มเลย
โอ้ยแม่
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มหมด
กูโดนบูท
ปืนล้มหมดปืนล้มหมด
เฮ้ยผมตายนะ
ยิงล้มอีกปืนล้มเอ๊ะไม่ใช่ล้มไม่ใช่ล้ม
จุบไอ้หลงเหลือเรื่องครับคนนึงอ่ะ
เฮ้ย
เกิดแน่นอน
ล้มหลังกูตายกูตายกูตาย
ปืนล้ม
ไอ้เจ้าหลัง
ตอนนี้กูไหน
ตายปะ
ตอนนี้กูไหน
ปีเตอร์ไปฉลามเยอะเราชุบได้นะ
พี่
ชุบพี่เกียร์แล้ว
สวย
กูจะชุบบังแล้วนึง
ชุบไปเรื่องต่อ
พี่ก๊อตพี่ก๊อตครับ
ชุบไปเรื่องต่อ
เฮ้ยช่วยหน่อยกูโดนมาเตะ
โดนสับโดนสับ
เฮ้ยต้องเล่นต้องเล่นบ้างต้องลุกเล่นบ้างเว้ย
เฮ้ยแม่งพลาดว่ะ
เด้งไหนเด้งไหนเด้งไหน
ปืนโฟกัสปืน
ได้
เดี๋ยวผมกลับไปพี่หลงแป๊บนึง
ผมชุบบางผมชุบบาง
ไม่ได้ชุบกูนะไอ้พร
ชุบไปหลงเองชุบไปหลงเอง
มันชุบกันละ
เลี้ยงช่วยหรอหน่อย
ทำไมปั๊มเพลแล้วมันไม่ขึ้นกูกด 4-5 วิ
โอ้โห มันไม่ลงให้ผมไอ้สัส
ปีเตอร์ปีเตอร์
กดเพลนไปแล้ว
ไม่ปีเตอร์ไปแลกมันปีเตอร์หันหลังออกมาเลยกับไม้อ่ะ
เหี้ยมาบานเลย
เราไม่ได้เล่นไม้
ปล่อยกูบ้าง
เอาไปแล้วอ้วน โอ้ยังไม่ทัน
มึงไปฟันต่อไหม
คือห้ามฟันตรงข้างหน้าเลย
เออมึงจะไปฟันทำไม
เนี่ย
เนี่ยซ้ายพี่เนี่ย
ปลาฉลามไม่วัดอยู่แล้วมึงวัดกับไม้มึงก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดเชื่อพี่
โอ้ยแม่ตาย โอ้ย
ขอบใจ
จะบูท
เอากูย่างนะ
ไอ้หลอมีกระสุนปะ
ได้อยู่นะ
ไม่หมดแล้วหมดแล้ว
มึงไม่กิ้งบ้างเลยเหรอเมื่อกี้
ผมทุบอยู่อ่ะ
โดนครับ
โอ้โหตาย
โดนพลิกโดนพลิก
ขึ้นเกียร์
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นได้ไงวะ ทำไมไม่ขึ้นไว้สัตว์หลอดเต็มเลย
มึงต้องกดเพนหลอดอ่ะมันต้องกดเพน
มา
เข้าใจไหมถ้าตัวมึงยืนเลย
แบนใหม่
มันจะไม่นี่ มึงต้องกดเพน
ครบแล้วเพื่อน
พอหลอดขึ้นปุ๊บมึงกดเพนมันถึงจะพอดี
โอ้ยเฮียสะอึกไม่หยุดเลย
มันจะมี